นี่เพิ่งมาทำงานวันแรกเหรอรู้เรื่องบริษัทเราปะใช่ใช่มีอะไรเหรอที่เนี่ยมีปีศาจสาวที่ไม่ยอมไปไหนสักทีชอบออกมากวนคนเวลาทำงาน<ม>ขนาดกลางวันแสกนะันออกมากวนเลยจริงปะเนี่ยหลอฉันเล่นบอกจริงฉันพูดจริงทุกวันเวลาสองทุ่มนะหล่อนจะชอบมาปรากรตไว้ทุกคนเห็นและนางอะก็ชอบมาที่ห้องนี้เพราะอะไรรู้ปะก็พอที่นั่งเก่าหล่อนอะคือตรงที่เธอนั่งไง ว่าตานั่นอ่ะมันต้องแกล้งให้ฉันกลัวแน่ๆเลยเพราะวันนี้ฉันมาทำงานวันแรกนคงจะใช้วิธีนี้กับฉันสินะใครอ่ะใครอยู่ในนั้นอ่ะใครบอกมานะไม่งั้นฉันจะเข้าไปแล้วนะก็มเห็นมีใครนี่หว่า คุณคะหยุดก่อนคุณเป็นอะไรหรือเปล่าทําไมวิ่งมาซะขนาดนั้นห้องน้ำข้างบนน่ะมีคนอยู่ไหมอ่ะคุณขึ้นไปเข้าห้องน้ำชั้นสี่มาหรอคะอะไรนะผีหลอกเหรอนี่เรื่องจริงเหรอเนี่ยใช่ใช่ใช่แม่หมอแม่หมอต้องช่วยฉันนะแล้วเธอแน่ใจเหรอว่านั่นคือผีจริงๆเธอเคยเห็นเหรอก็เขาเลอกมาแบบนั้นแม่หมอพอมีของวิเศษอะไรไหมอ่ะที่ช่วยช่วยปราบผีได้อ่ะฉันไม่ใช่หมอผีนะ เอานี่ไปสินี่คือแว่นสองผีเพียงแค่เธอใส่เธอก็จะมองเห็นวิญญาณโอ้โหที่นี่ฉันก็รู้แล้วสิว่าที่นี่มีผีจริงหรือเปล่านี่คุณสีวันนี้คุณอยู่ทำโอทีหน่อยนะพอดีงานนี้ลูกค้าเรียมาเอาให้ทันก่อนตีสี่นะค่ะ เอาซีกลับบ้านได้แล้วฉันต้องทำโ e. อเทียดิโอเคโอเคงั้นรีบทำให้เสร็จก่อนสองทุ่มนะฉันกลับก่อนละบ๊ายบายเสียงอะไรอะ่ะไม่กี่โมงแล้วเนี่ยสองทุ่มแล้ว ดูแทนไงล่ะโหอตอมที่แท้เป็นนายเหรอแหม,มหลอกกันได้เนาะรู้แล้วเหรอไม่สนุกเลยว่าแต่แว่นสวยดีนะใช่แว่นนี้แว่นสองผีใส่แล้วจะเห็นวิญญาณใช่แล้วจะเห็นวิญญาณดูว่านายก็ใช่น่ะสิ